โคมไฟหนีบโต๊ะ แสงไฟปรับได้ สวิงอาร์มหรี่แสงได้ ยี่สิบสี่ วัตต์ สิบสอง โวลต์ ไฟ LED หัวคู่ รายละเอียดสินค้า คุณสมบัติหลัก สไตล์การออกแบบสวยงามและทันสมัย สามารถปรับแสงไฟได้ สาม สี ขาวอุ่นเหลือง การปรับมุมหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา พับเก็บได้และปรับได้ไม่ใช้พื้นที่มาก แสงไฟไม่พร่าพราย หลอดไฟไม่ร้อนเมื่อสัมผัส เหมาะสำหรับการเรียน ทำงาน การต่อ USB กับคอมพิวเตอร์ การใช้งานร่วมกับ พาวเวอร์แบงค์ หรือหัวชาร์จ ข้อมูลจำเพาะ รวมหลอดไฟ ใช่ ประเภทปลั๊ก US หมายเลขรุ่น CT สามสาม ห้า B US ประเภทสวิตช์ สวิตช์ปุ่มกด ประเภทโป๊ะโคม กระจกฝ้า วัสดุ โลหะ กำลังไฟ ยี่สิบสี่ วัตต์ วัสดุตัวเครื่อง เหล็ก สไตล์ โมเดิร์น แหล่งกำเนิดแสง หลอดไฟ LED ประเภทสินค้า โคมไฟตั้งโต๊ะ เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะ ไม่ใช่ แรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ แหล่งพลังงาน DC หรี่แสงได้ ใช่ ประเภทฐาน ลิ่ม ไฟ LED เอช เอ็ม ดี หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้น คุณลักษณะเฉพาะ การออกแบบคลิปยึดเดสก์ท็อปที่ทนทานและแข็งแรง ช่วยให้โคมไฟติดตั้งได้อย่างมั่นคงบนระนาบใดๆ ที่มีความหนาน้อยกว่า สองจุดเจ็ด นิ้ว เจ็ด เซนติเมตร และมุมที่ให้มาสามารถเปลี่ยนได้เพื่อประหยัดพื้นที่ ความยาวหลอด LED โคมไฟตั้งโต๊ะ สิบสอง โวลต์มาตรฐานของสหรัฐอเมริกา กำลังไฟสูงสุด ยี่สิบสี่ วัตต์ ความยาวของหลอด LED แบบขยายคือ เจ็ดสิบ เซนติเมตร และช่วงการส่องสว่างกว้างขึ้น แขนโยกโลหะ สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร บวก สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร แขนโยกโลหะสปริงในตัวสามารถวางได้อย่างแม่นยำมากขึ้นไปยังตำแหน่งที่คุณต้องการโดยไม่ต้องดีดกลับ การปรับแสง แสงสามารถปรับได้ สาม สี พร้อมการปรับความสว่าง สิบ ระดับ แสงสม่ำเสมอ ไม่มีสโตรโบสโคป ป้องกันอาการวิงเวียนศีรษะ และอุปกรณ์ป้องกันดวงตา การใช้งานเหมาะสำหรับอ่านหนังสือ ทำงาน คอมพิวเตอร์ อัญมณี คนรักงานฝีมือ สกินแคร์ความงาม อเนกประสงค์ ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าทางร้าน รบกวนลูกค้ากดรีวิว ห้า ดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ